ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของ วิทุระบัณฑิตต่อไป แต่ได้ว่าวันนี้อาตมาต้องขออภัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสักนิดหนึ่ง เพราะว่าการที่พูดมาในวันก่อนๆมันเป็นการเร่งรัดจริงๆเพราะว่าเทปบันทึกเสียงขาดมาเป็นเดือนๆการเร่งรัดก็ รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆการใช้สมองก็ไม่ทันกับเวลา สำหรับเรื่องของท่านวิทุระบัณฑิตนี้มีตอนหนึ่งจัดว่าเป็นตอนสำคัญ คือเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่า วันนั้น มันเป็นวันที่เรียกว่าอ่านกันตามหนังสือจริงๆไม่มีการวินิจฉัยแต่ว่าเรื่องที่จะวินิจฉัยก็เห็นว่าไม่ควรวินิจฉัยเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าของท่านดีอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรไปต่อเติมเข้าบางทีอาจจะเป็นการทำลายความดีคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่สำหรับวันนี้ขอย้อนต้นอีกนิดหนึ่ง ที่ตรงที่ว่าเมื่อท่าน พระราชา โกรัพยะ ขอต่อท้ายเลยนะ เมื่อพระราชาท่านโกรัพยะ ตอนต้น ตอนที่ปุณณกยักษ์ จะต้องการท่านวิทุระบัณฑิต ที่ท่านให้สัญญากับวิทุระบัณฑิตว่าการแพ้คราวนี้ หรือว่าถ้าหากว่าพนันสกาแพ้ จะต้องการอะไรท่านก็ให้เว้นไว้แต่หนึ่งพระองค์ท่าน สองพระมเหสีแล้วก็สามเศวตฉัตร ครั้นเมื่อท่านแพ้เข้าจริงๆก็ปรากฏว่า วิทุปุณณกยักษ์ต้องการท่านวิทุระบัณฑิต พอบอกว่าต้องการวิทุระบัณฑิตท่านก็ใจหาย ท่านจึงได้บอกแก่ปุณณกยักษ์ว่าวิทุระบัณฑิตเนี่ยเหมือนกับตัวของฉัน และก็เหมือนกับคนของทั้งประเทศทั้งนี้เพราะว่าท่านเป็นแก้วมณีอันสดใส ทำจิตใจคนให้เบิกบาน ต่อมา เนี่ยการที่แสดงออกแบบนี้ก็แสดงว่าท่านมีความกตัญญูรู้คุณ แก่วิทุรบัณฑิตที่มีเป็นผู้ทรงธรรมและก็สอนธรรมบุคคลให้มีความสุข จะหาว่าท่านเป็นคนปรับสัตว์ ตบัดสัตว์หมายความว่าเป็นคนกลับกรอกก็ยากอยู่ เพราะว่าวิทุรบัณฑิตเป็นหัวใจของคนทั้งประเทศก็เป็นความหวังดี แต่ได้ว่ามาตอนที่ปุณณกยักษ์ถามวิทุรบัณฑิตว่าท่านเป็นเพื่อนหรือท่านเป็นทาสหรือท่านเป็นมิตรที่ดี ของพระราชา ท่านวิทุรบัณฑิตก็บอกว่าเราเป็นทาสโดยกำเนิด ท่านนี้ถ้าฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีเจตนาดีทั้งสองฝ่าย แต่ว่าฝ่ายแรกจะพูดกลับกรอกจากความเป็นจริงไปบ้างแต่ก็เป็นการหวังดี อีกรายการหนึ่งมุ่งในธรรม ปรารถนาให้สงเคราะห์ให้คนอื่นทั้งหมดมีความสุขด้วย เป็นว่าถึงแม้ว่าท่านจะพลาดสัจจะไปนิดหนึ่ง แต่ก็โดยการหวังในธรรม นักธรรมนี่เขาปฏิบัติกันอย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท คติของนักปฏิบัติในธรรมเขาถือว่าหนึ่ง เราจะยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ แล้วก็ถ้าจำเป็นเราจะยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ถ้ามีความจิตจำเป็นจริงๆเราก็จะยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรม ฉะนั้นพระเจ้าโกรัพยะท่านพยายามยอมเสียทุกอย่างแม้แต่ศักดิ์ศรี แต่เพื่อรักษาวิทุรบัณฑิตไว้เพราะว่าวิทุรบัณฑิตเป็นผู้ทรงธรรม คนในประเทศนั้นจะมีความสุขก็เพราะว่าท่านวิทุรบัณฑิต นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เห็นน้ำพระทัยของท่านท่านยอมเสียเพื่อคนดี เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ไพศาล นี่ถ้าเราจะย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็ต้องเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าตากสินมหาราช และก็สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทั้งสองท่านนี่ก็ยอมเสียศักดิ์ศรีด้วยประการทั้งปวง เป็นนั้นว่าพระเจ้าตากสินยอมเสียศักดิ์ศรีในอันดับแรกที่ทำตนเหมือนคนบ้า แล้วก็ยอมเสียศักดิ์ศรีคือยอมเสียยศตำแหน่งคือความเป็นพระราชา สำหรับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ยอมเสียศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนต้องมีคนเข้าใจว่าเป็นกบฏ แต่ได้ว่าความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยเจตนาดี ทั้งนี้ก็เพราะว่าในระหว่างนั้นประเทศไทยเราเป็นหนี้เขามาก และก็เป็นหนี้พ่อค้าแบบประชาชน เงินต้นจะไม่มีให้เขา แถมเงินปลายคือดอกเบี้ยเขาก็จะมาเก็บเขาจะเก็บทั้งเงินต้นและเงินปลาย แต่เงินที่มีอยู่ถ้าให้ไปก็หมายความว่าไทยเราทั้งชาติจะไม่มีเงินใช้ ข้าราชการทั้งหมดพระเจ้าตากสินไม่มีเงินจ่าย จะต้องทำยังไงก็ต้องเป็นว่าต้องทำเป็นแบบเปลี่ยนแผ่นดิน ถ้าจะเปลี่ยนแผ่นดินคือเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินเฉยๆเขาจะเชื่อได้ยังไงเขาก็ถือว่ายังมีสิทธิ์ในการทวง นี่การเป็นหนี้พระเจ้าตากสินเป็นหนี้เป็นผู้เซ็นสัญญา ฉะนั้นก็ต้องตัดสินพระทัยยอมเสียชื่อยอมเสียตำแหน่งพระราชา แกล้งทำเป็นบ้า และก็ให้พระเจ้าพระพุทธสมเด็จพระยอดฟ้าจับ แล้วก็สั่งประหารชีวิต สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าในตอนแรกท่านไม่ยอมปฏิบัติตาม เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแต่ถ้าว่าพอทราบเนื้อแท้ความจริงก็เรียกว่าจำใจจำเป็นจำจะต้องทำ และเป็นการตกลงกันในการคราวนั้นว่าการไปตีเขมรคราวนั้นให้เอาพระราชโอรสของพระเจ้าตากสินไปด้วย ถ้าตีได้ก็ให้ลูกชายท่านครองอยู่ที่นั่น นโยบายทั้งหมดนี้ทำเพื่อชาติเป็นนักเสียสละ แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆการที่พระเจ้าตากสินต้องถูกปลงพระชน ตอนนี้ในเมื่อเบื้องต้นมันเป็นนโยบายตอนหลังก็เป็นนโยบายเหมือนกัน ภายหลังจึงมาทราบกันว่าพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้ทรงสิ้นพระชน แต่ได้ว่ากลับเป็นนักบวชที่ทรงธรรมจำศีลอยู่แห่งหนึ่ง ในเขตนครศรีธรรมราชนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท คนไทยเราที่ดี แต่ว่าต้องเสียชื่อเสียงยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อชาติและปวงชนชาวไทยมีมาแล้ว แต่นี้เราก็ไปมองข้าพเจ้าโกรัพยะ กับวิทุระบัณฑิตบ้าง พระเจ้าโกรัพยะก็ยอมเสียชื่อเพื่อหวังจะได้ป้องกันวิทุระบัณฑิตไว้ แต่ว่าท่านวิทุระบัณฑิตก็ดีเหลือใจเป็นผู้ทรงธรรมจริงๆทั้งที่รู้ว่าตัวจะต้องจากลูกจากเมียจากประเทศชาติจากพระราชาอันเป็นที่รัก แต่ก็เพื่อรักษาสัจวาจา จึงได้บอกความจริงกับวิทุระกับปุณกยักษ์ว่าเราเป็นทาส ถึงแม้ว่าพระราชาจะคิดยังไงก็จำยอมเพื่อรักษาธรรม ตอนนี้ท่านเป็นคติดี ทีนี้ก่อนที่เมื่อ วิทุระบัณฑิตจะต้องไปกับปุณกยักษ์ พระราชาจึงได้ขอความเมตตาจะวิทุระ ปุณกยักษ์ ว่าไหนๆท่านบัณฑิตจะต้องไปกับท่านแล้ว จึงได้ถามการปฏิบัติเพื่อฆราวาสคือฟังธรรมะเป็นครั้งสุดท้าย ในเรื่องฆราวาสผู้ครองเรือนจะต้องปฏิบัติยังไง อาตมาเห็นว่าเรื่องนี้มีความดีมาก แล้วก็ถ้าจะถามอาตมาเองอาตมาเองก็ไม่มีความสามารถจะอธิบายได้อย่างนี้ จึงขอย้อนถอยหลังในครั้งหนึ่งเพื่อการฟังก็เพื่อหวังการประโยชน์ และประการที่สองการพูดให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังก็ไม่ได้หวังชื่อเสียง ไม่ได้หวังผลประโยชน์ในการเงินการทอง ต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ทราบชัดว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค คือพระพุทธเจ้าของเรา ทรงอุบัติมาในโลกเพื่อต้องการความสุขแก่ปวงชนชาวโลกทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตไม่ได้มุ่งเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตอนนี้ไปก็ขอนำมาเรื่องราวของความเป็นฆราวาส ที่ท่านวิทุระบัณฑิตหรือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเกิดเป็นธุระบัณฑิตในชาตินั้น เป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาทรงถาม ว่าขอท่านจงแสดงแก่เรา ในเรื่องฆราวาสจะต้องครองเรือนทำยังไงมันจึงจะต้องเป็นมันจึงจะเป็นความสุข ฟังท่านอีกครั้งหนึ่งในญาติโยมพุทธบริษัท ท่านวิทุระบัณฑิตจึงได้กราบทูลว่า ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ อยู่ครองเรือน จะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโปร่ง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดี เว้นจากความเบียดเบียน มีคำสัตย์ เวลาละจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไม่เศร้าโศก ท่านวิทุรบัณฑิตว่าผู้ครองเรือน ไม่ควรคบหญิงสาธารณะเป็นภรรยา ตอนนี้ต้องคิดนะ คำว่าหญิงสาธารณะนี่หมายความว่าเป็นผู้ขายตัว ท่านบอกว่าคนขายตัวประเภทนี้ไม่ควรจะเอามาเป็นภรรยา แต่ว่าความหมายนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นฆราวาสย่อมรู้ ว่าจะมีดีหรือไม่มีดีเป็นประการใด สำหรับอาตมาเป็นพระก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของท่านเพราะความเป็นฆราวาสนี่พระรู้ได้ยาก และต่อไปท่านกล่าวว่าไม่ควรบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียว จุดนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าการบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียวเนี่ยคนอื่นเขาจะมองไปในแง่ร้าย ว่าเราเป็นผู้มักมากในรสอาหารอย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งถ้าเรากินอร่อยคนเดียว มันก็ไม่เป็นสุขเพราะเป็นที่รังเกียจเขาพวกที่ร่วมกินด้วยกัน ตามพระบาลีบทหนึ่งที่มีอยู่ว่าเนกาสีละวเตสุขัง การกินคนเดียวไม่มีความสุข ถ้าเรามีอะไรกินแบ่งคนนั้นบ้างแบ่งคนนี้บ้างถึงแม้ว่ามันจะไม่พอกับการบริโภคให้อิ่ม แต่ก็เป็นการได้กำลังใจของบุคคลที่เราแบ่งให้เป็นการสร้างความรัก และการสร้างความสามัคคีความเป็นอยู่มันก็เป็นสุข อีกจุดหนึ่งที่บอกว่ารักษาศีล และประพฤติตามทำนองครองธรรม ศีลนี่เป็นปัจจัยของความสุขของคนทุกคน เพราะว่าคนทุกคนหนึ่งไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตของเรา สองไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สินของเรา สามเราไม่ต้องการให้ใครมาแย่งคนรักของเรา และก็สี่เราไม่ต้องการฟังคำเท็จข้อห้าเราไม่ต้องการบ้า ในเมื่อเราไม่ต้องการอย่างนั้นคนอื่นเขาก็ไม่ต้องการอย่างนั้น ในเมื่อต่างคนต่างไม่ทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน ไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ไม่ลักไม่ขโมยไม่คดโกงกัน ไม่แย่งคนรักกันพูดแต่ความจริงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขที่นั่น และรายการต่อไปท่านบอกว่าจงประพฤติตามทำนองครองธรรม ประพฤติตามทำนองครองธรรมนี่ถ้าหากฆราวาสก็ควรจะเป็นสังคหวัตถุสี่ คือหนึ่งทานการให้มีการสงเคราะห์ยื่นโยนกันด้วยปัจจัยคืออมิตรด้วยกับสิ่งของ เขาขาดเราให้เราขาดเขาให้ใจมันก็เป็นสุข รายการที่สองปิยวาจาเวลาที่จะคุยกันก็คุยกันด้วยวาจาไพเราะ วาจาใดที่เป็นเครื่องสะเทือนใจคนอื่นเราไม่กล่าว อันนี้ก็เป็นปัจจัยให้สร้างความรักความสามัคคี และรายการที่สามอัตถจริยา ช่วยทำการงานกันทุกอย่างถ้าไม่เกินความสามารถของเรา สี่สมานัตตาเราไม่ถือตัวเกินไป นี่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามทำนองครองธรรมของฆราวาสซึ่งเป็นของทำง่ายๆเป็นการรักษากำลังใจซึ่งกันและกัน นี่การเป็นฆราวาสก็เป็นเหตุให้ทรงความสุข ในข้อต่อไปท่านบอกว่ารักษาวงตระกูลไว้ให้วัฒนาถาวร คำว่ารักษาวงตระกูลให้วัฒนาวัฒนานี่แปลว่าเจริญถาวรแปลว่ามั่นคง ก็หมายความว่าจงรักษากันไว้ด้วยความสามัคคีมีคติคือสังคหวัตถุมีศีลมีทาน แล้วก็มีพรหมวิหารสี่ประจำใจ พรหมวิหารสี่ก็ได้หนึ่งเมตตาต่างคนต่างรักกัน สองกรุณากรุณาต่างคนต่างสงสารกันเกื้อกูลกัน สี่มุทิตาต่างคนต่างไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน และก็ห้าอุเบกขาถ้ากรณีใดๆไม่เกิดขึ้นที่ความโกรธจะมีขึ้น การเพียงพล้ำของพวกเดียวกันจะมีขึ้นวางเฉยไว้ก่อนจะเพิ่งเอาโทษ เอาไว้มาพูดกันเมื่อเวลาหายโกรธ จะมีประโยชน์ในความสามัคคีสร้างความเป็นสุขกายสุขใจให้เกิดขึ้น ข้อต่อไปได้กล่าวว่าไม่ประมาทในกิจการทุกอย่าง คำว่าไม่ประมาทนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงสรรเสริญมาก เพราะความประมาทเป็นทางของความตาย คำว่าไม่เป็นไรในการครองชีพ คำว่าไม่เป็นไรในการระมัดระวังรักษาทรัพย์สิน คำว่าไม่เป็นไรในการประสานความสามัคคีจงอย่ามีขึ้น จงคิดไว้เสมอว่าถ้าความประมาทพลาดพลั้งมีเมื่อไร ไม่ระมัดระวังความดีไว้ความชั่วมันจะปรากฏ นั่นมันจะมีผลเป็นทุกข์ ท่านบอกว่าไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุมีผล เป็นไปตามความยุติธรรม เราถือธรรมนึกถือธรรมเป็นใหญ่ แล้วก็ต่อไปท่านบอกว่าไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ แม้ตัวนี้ในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท มันเป็นเสน่ห์มหาศาล อปจายนกรรม ทำเป็นเครื่องอ่อนน้อมเป็นการสร้างความเป็นมิตร เป็นการสร้างเมตตาบางท่านที่หาได้กรดเมตตาหาคาถาเมตตาหาแป้งเมตตา ก็หาอะไรต่ออะไรเมตตาใช้วิชาความรู้สร้างความเมตตา เป่าคาถาคมมันประโยชน์น้อย หรืออาจจะไม่มีเลยถ้าว่าท่านเป็นคนแข็งกระด้าง แต่ว่าท่านเป็นคนอ่อนโยนมีความเคารพนบนอบให้การเคารพต่อผู้ใหญ่ ไม่แข็งกระด้างหากว่าผู้ใหญ่จะพลาดพลั้งไปบ้าง เราก็ไม่ดึงดันถือว่าเราวิเศษกว่า บางทีเราท่านสั่งอะไรมาถ้าบังเอิญ เป็นการบังเอิญที่การสั่งของท่านพลั้งพลาดจากความเป็นจริง ตอนนี้เราจะใช้ยังไง ถ้าปฏิบัติตามไปเราก็พัง ถ้าไม่ทำตามท่านถือว่าเป็นการขัดคำสั่งอันตรายมันก็จะเกิด ก็ต้องใช้วิธีโบราณ โบราณท่านบอกว่ามีนายทหารท่านหนึ่ง ท่านแม่ทัพสั่งให้เคลื่อนกำลังเข้าตีข้าศึก ตอนนี้ท่านแม่ทัพท่านอยู่หลังทัพ ท่านไม่ได้เข้าใจเรื่องหน้าทัพไม่เห็นความเป็นจริง ข้าศึกมีกำลังเข้มแข็งมาก แต่เคลื่อนกำลังเข้าไปก็ไม่ต่างอะไรกับแมลงเม่าจะเข้ากองไฟ ตอนนี้ทำยังไงท่านนายทหารผู้นั้นถ้าจะคัดค้านก็เป็นการแข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ ท่านจึงเล่าความเป็นมาของข้าศึก ให้ท่านแม่ทัพทราบ และก็ท่านก็หารือด้วยปัญญาของท่าน ว่าทำอย่างนี้จะดีไหมครับ ทำอย่างนั้นจะดีไหมครับ ในที่สุดท่านแม่ทัพเห็นชอบด้วยสั่งตามนั้น เมื่อท่านรับคำสั่งออกไปแล้วแทนที่ท่านจะไปประกาศกับทหาร ว่าท่านแม่ทัพมาสั่งการพลั้งพลาด เนื้อแท้จริงๆนะไอ้ที่จะทำอย่างนี้ที่เราได้เปรียบกับข้าศึกเป็นเรื่องของฉันท่านไม่ได้พูดอย่างนั้น ท่านกล่าวแก่ทหารทั้งปวงว่าอันนี้เป็นความเห็นของท่านแม่ทัพ เป็นมันสมองของท่านแม่ทัพ เป็นเรียกว่าเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาดของท่านแม่ทัพพวกเราจึงจะชนะข้าศึก ถึงแม้ว่าเราจะมีกำลังน้อยแต่ถ้าว่าแม่ทัพมีความเข้มแข็ง มีความละเอียดอ่อนในด้านความคิด และก็มีความฉลาดในปฏิภาณปัญญาอย่างนี้พวกเราจึงจะปลอดได้จึงได้ปลอดภัย นี่เป็นอนุว่าเวลาที่ท่านค้านผู้ใหญ่ก็ไม่โกรธ เมื่อผู้ใหญ่ได้ฟังถ้อยคำที่ท่านไปสรรเสริญทั้งๆที่เป็นความคิดของท่านเอง ผู้ใหญ่ก็ทราบว่าความคิดนี้เป็นความคิดของผู้น้อย แต่ในเมื่อได้รับฟังคำฟังคิดของผู้น้อยไปแพร่หลายอย่างนั้นผู้ใหญ่ก็ดีใจ นี่การที่ทำตนเป็นคนไม่แข็งกระด้างแต่ผู้ใหญ่เนี่ยประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ นี่ตอนหนึ่งที่กล่าวว่าไม่เย่อหยิ่งด้วยความทะนงตน นี่การถือตนว่ามีความรู้มีความสามารถมีความฉลาด อันนี้ไม่เป็นของดีเลย สู้อปจายนกรรมคือการถ่อมตนมาเสมอเสมอไม่ได้การถ่อมตนถือว่าเป็นเสน่ห์ใหญ่แต่ว่าเราไม่ใช่ถ่อมจนเลยไป ก็มีโอกาสใช้ความคิดความอ่านให้มันเป็นประโยชน์ แล้วก็เหมือนกับข้อแรกนั่นแหละจะใช้วิธีการอย่างไรก็ใช้ด้วยวิธีการละมุนละม่อม จะสร้างกำลังใจของบุคคลผู้พบเห็นให้เกิดความรัก ทีนี้ท่านพูดต่อไปอีกว่าประกอบแต่กิจที่เป็นสุจริตธรรม คือความจริงเป็นสัจจะอันหนึ่งที่ทรงความสุขให้แก่คนทุกคน เพราะว่าพระบาลีมีว่านัตถิโลกีละโหนามะความลับไม่มีในโลก ในเมื่อโลกมันไม่มีความลับเราไปทำทุจริตไว้ที่ไหนไม่ช้าเขาก็จับได้ ในการปฏิบัติกิจในการสุจริตคือความบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข น่าคิด ท่านพูดอีกตอนหนึ่งว่าวาจาแต่ละถ้อยคำ ที่น่าฟังก่อให้เกิดไมตรี นี่ที่ท่านบอกว่า วาจาเนี่ยเป็นอาวุธที่มีความสำคัญมาก การจะพูดอะไรออกไปนี่ต้องคิดก่อน อย่าใช้วาจาให้เป็นเครื่องกระทบกระเทือนใจ ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงกล่าวว่าหนึ่งเราไม่พูดปด พูดปดเป็นวาจาที่ทุกคนไม่ชอบ สองอย่าพูดคำหยาบ พูดคำหยาบก็เป็นวาจาที่คนอื่นไม่ชอบเหมือนกัน สามอย่าใช้วาจาส่อเสียด ยุแยงให้เขาแตกร้าวซึ่งกันและกันนี่มันจะมีผลร้ายมาถึงเรา แล้วก็สี่วาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์เราไม่พูด เป็นนั้นว่าวาจาเนี่ยเป็นของดีต้องระมัดระวัง ถ้าพูดพลาดไปคำเดียวประโยชน์ใหญ่อาจจะพ้นไปจากเราก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นชีวิตของเราอาจจะตายก็ได้ ในข้อต่อไปที่กล่าวว่าสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควร ตามสมควร หมายความว่าญาติก็ดีมิตรก็ดี ถ้าเขาขาดไฟเราก็ให้ไฟ ว่าขาดน้ำเราก็ให้น้ำเขาขาดอะไรเราก็ให้สิ่งนั้นตามความเหมาะสมคำว่าตามสมควรไม่ใช่ทุ่มเทเกินไป ถ้าว่าเขานำเอาไปกินดื่มสุราเมรัยเล่นการพนันนี่เราไม่ควรให้ หรือไปใช้อีรุ่ยช่วยแฉกติดผู้หญิงหากินนอกบ้านอันนี้ไม่ควรให้ แต่ว่าถ้าเราจะให้เพื่อการสงเคราะห์เขาหิวเราให้เพื่อบรรเทาความหิว เขาเดือดร้อนให้บรรเทาการเดือดร้อนอันนี้เป็นการสมควรนี่ก็ต้นเป็นตัวเสน่ห์นี่ฆราวาสน่าจะทำกัน อาตมาคิดว่าไม่ใช่แต่ฆราวาสหรอกแม้แต่พระก็ควรจะทำ เพราะว่าพระที่บวชมาจากฆราวาสเนี่ยไม่แน่นักว่าจิตใจท่านจะเป็นพระ 100% ดีไม่ดีถ้าคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัท คงจะเข้าใจว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ไม่ได้สอนเลิศลอยไปจนเกินความสุขปัจจุบัน ท่านสอนมีเหตุมีผล สอนคนให้มีความสุขในการครองเรือนด้วย สอนคนให้มีความสุขในการทรงตัวเพื่อธรรมะ เพื่อเกิดในภพต่างๆที่มีความสุขเช่นสวรรค์พรหมโลกและนิพพาน นี่เห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมารเนี่ยไม่ใช่เกินวิสัยที่คนทั้งหลายจะพึงปฏิบัติได้ ว่ากันในข้อต่อไปท่านบอกว่า ให้ความช่วยเหลือทั้งทางการงานและการเงิน เท่าที่จะช่วยเหลือได้โดยไม่ดูดายอันนี้ไม่ต้องอธิบาย และก็สมคบกับผู้มีศีล เป็นผู้มีความทรงจำดีในด้านของธรรมะ และปฏิบัติบำรุงสมณชีพราหมณ์เป็นนิจจะเป็นความสุข และบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องอธิบายมากผู้มีศีลคือคนดี ผู้พอสูตรเมื่อทรงจำมาได้ดีอย่างทรงจำพระไตรปิฎก นี่เรื่องนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎก ไม่ใช่มาค้านพระพุทธเจ้าว่าเทวดาไม่มีผีไม่มีอะไรพวกนี้ แล้วก็ การปฏิบัติเพื่อท่องเที่ยวนรกสวรรค์ไม่มีนี่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นะมี และบำรุงสมณชีพราหมณ์เป็นนิจหมายความเราให้ตามกิจที่เราไม่เกินความสามารถ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้มาย้อนวิจารณ์กันในคำแนะนำในด้านฆราวาสของท่านวิทุรบัณฑิตก็ยังไม่หมด แต่ว่าเวลามันหมด แต่ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทไปก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี